อ่ะจบนะครับ Weak Hero Class 2 ตอน 2 นะครับ ซีรีส์เนี่ยก็ยังคงมาตรฐานเดิมจากซีซั่นแรกนะ ไม่ค่อยยาวมาก 30 นาทีไปปลายอะไรอย่างงี้ หรือไม่ก็ 30 นาทีต้นๆ 40 นาทีต้นๆ อะไรอย่างเงี้ย มันพอดีคำดีนะ รีวิวตอน 2 หน่อยว่ารู้สึกยังไงนะ หลังจากดูนะครับ ภาพรวมเอาจริงเนี่ย อย่างที่ผมบอกในตอน1เว้ยพล็อตเนี่ยมันก็คล้ายๆกับช่วงแรกของซีซั่น1นะ แต่ว่าบทอะรายละเอียดอะไรต่างๆอะมันก็จะแตกต่างออกมา ซึ่ง หลายๆคนจะสนุกไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมดูแล้วผมสนุกดีนะ ดูแบบเพลินๆสนุกดีนะครับ เพราะว่าพระเอกอ่ะก็ต้องเจอกับปัญหาใหม่ๆ มันอาจจะแบบ เส้นเรื่องมันอาจจะคล้ายๆเดิม แต่มันก็สนุกแบบ เหมือนได้เจอตัวละครใหม่เหตุการณ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละ แต่ว่ามันผูกพันกับชีอึนไปแล้วไง ก็เลยดูได้ไหลลื่นดี ไม่น่าเบื่อเท่าไหร่นะครับ ดูได้เพลินๆ ถ้าตอนนี้ให้คะแนนเนี่ย จะให้มาตรฐานเดิมไปก่อนนะครับ ของตอนแรกเลยนะที่ผมให้7คะแนนใช่ไหม ตอนนี้ก็ให้7เหมือนเดิมไปก่อนแล้วกัน ก็จะมีการเปิดตัวละครใหม่ ซึ่งมีการเกริ่นมาเรื่อยๆอยู่ในตอนนี้นะครับ ชื่อว่าบาคูใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นตัวละครลับเลย มีการเกริ่นทำให้คนดูสงสัยบาคูเป็นใครวะ โดนพักการเรียนไม่ยอมมาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ อยู่ชมรมบาส ในที่สุดตอนจบมาว่ะ บาคูและเท่ด้วยนะ ไอ้นี่บ้านซากุระงิฮานามิจิ ในสแลมดังครับ ทรงนี่ใช่เลย ย้อมผมแดงมา น่าจะมีบทบาทสำคัญใน ซีซั่น2นี้แน่ๆนะครับ จริงๆเนี่ยเป็นการเปิดตัวที่เท่มาก จริงๆไม่น่าจะมาตอนนี้ด้วยซ้ำน่าจะทิ้งๆไว้แล้วมาตอนหน้าเนาะ เพราะว่าในตอนนี้นี่ มันก็มีตัวละครใหม่อย่างโกทักชมรมบาสมาแล้วอะแล้วยังเปิด2ตัวเลยนะ รวดเดียวเลย ตอนนี้นี่เสน่ห์ของตอนนี้นะสำหรับผมส่วนตัวผมมันชอบไอ้ชเวโยมานมากเลยว่ะ ซีซั่น2เป็นตัวละครตัวร้ายที่กวนส้นตีนดีจริงๆนะฮะ เมื่อกี้ ระหว่างดูไปอ่ะผมก็แอบ search นะว่าไอ้คนที่แสดงชเวโยมานเนี่ยแม่งอายุเท่าไหร่นะ ปรากฏว่า ไอ้หมอนี่อายุ33แล้วนะครับ ตัวจริงอ่ะ <laughs> ว่าแล้วทำไมหน้ามันแก่จัง ดูแบบไม่น่าจะแบบใช่เด็กแบบม.ปลายหรือว่าอายุ20ต้นๆว่ะ อายุ33เลยนะ มาแสดงเป็นเด็กม.5 หน้ามันกวนส้นตีนแล้วก็บทมันกวนโอ้ยดีทำให้ดูแล้วชอบ ไอตัวเนี้ยตัวร้ายเนี่ย ผมแม่งชอบกว่าทุกตัวในซีซั่นแรกอีกนะ ไอโยมานเนี่ย ดูแล้วมันกวนตีนดีว่ะนี่ชอบเลยว่าตัวร้าย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ว่ะ โยมานเหมือนเป็น ตัวร้ายคล้ายๆกับ ไอซีซั่นแรกคล้ายๆยองบินอะไรอย่างงี้ป่ะ แต่นี่มันยังกล้าทำบ้างนะ โยมานเนี่ยมันยังมี ฝีมือดูมีบารมีบ้างมีกวนตีนบ้างอะไรบ้างนะฮะวางแผนก็ได้ด้วยนะมีความฉลาด วางแผนให้พวกพระเอกไปซัดกับโกทักก่อนตัดกำลังอะไรอย่างงี้ด้วยนะ <laughs> เหี้ยขำดิ แต่ที่ผมเสียดายนะดูมา2ตอนอ่ะผมรู้สึกว่า เสียดายในบทของพระเอกว่ะ ชีอึนน่ะ ดูมา2ซีซั่นแล้วนี่ตอนที่2แล้วอ่ะเหมือนพัฒนาการของตัวละครเนี้ยแม่งเหมือนยับอยู่ที่เดิมนะ ไม่ได้มีอะไรพัฒนาเลยว่ะชีอึนเนี่ย เหมือนจะบทเดิมไปหน่อยอ่ะผมคิดว่านะอันนี้ผมส่วนตัวนะผมดูจบซีซั่นแรก ผมนึกว่าชีอึนเนี่ยมาโรงเรียนใหม่แล้วน่าจะมีแบบ ความแข็งแกร่งแล้วก็แบบ สภาพที่มันเป็นนักเลงมากกว่านี้อ่ะแต่ที่ไหนได้แม่งมาบทเดิมเลย ก็มาแบบไม่ได้แบบพละกำลังหรือว่าอะไรพัฒนาขึ้นเลยแต่ก็ยังแบบมีความเก่งในเรื่องของความคิด เทคนิค ทฤษฎีอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนบทจะจางๆกว่าเดิมด้วยนะชีอึนเนี่ย บทจางๆลงเปิดทางให้นักแสดง ตัวใหม่ๆมาเด่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย คลาส2เนี่ยดูทรงแล้ว ก็จะมี ไอ้ นอกจากเปิดตัวละครอย่าง อะไรนะจุงแท โอ้โหมีบาคูมีโกทักมา มั่วอีรุงตุงนางแล้ววันนี้ เดี๋ยวจะมีตัวละครฝั่งอะไรนะ ไอ้ฝั่งตัวร้ายที่แม่งอยู่นอกโรงเรียนอีกที่มันปูไว้ตั้งแต่ตอนแรก อะไรแก๊งชื่อแก๊งอะไรนะ โอ้จำไม่ได้ละสหพันธ์หรืออะไรเนี่ยพันธมิตรหรือสหพันธ์วะสหพันธ์เนาะ ที่มันเกินๆไว้ในตอนแรกเดี๋ยวก็มีมาอีกอ่ะโอ้โหมั่วแน่เลยซีซั่นนี้ตัวละครน่าจะเยอะมากๆ <laughs> สมาชิกมังงะบอกพี่ฟิวบอกว่าซูโฮคือพระเอกใช่แล้วค่ะและนางเอกคือชีอึนเหรอ <laughs> แต่ซูโฮเสียดายไม่มีบทแล้วนะไม่รู้ว่าจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่าแต่ดูทรงแล้วถ้าแบบเป็นตามการ์ตูนแบบบ้านๆแบบให้เราเดาอะนะ จากประสบการณ์แล้วเดี๋ยวแม่งฟื้นมาแบบเท่ๆมาช่วยพระเอกอะไรแน่เลยว่าซูโฮเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะมาทันซีซั่นนี้ไหมผมยังไม่ได้ดูจบนะใครดูจบแล้วอย่าเพิ่งบอกนะแต่ผมว่าการ์ตูนทรงๆเนี้ยแม่งมันก็มีแววที่จะฟื้นขึ้นมาแหละ ไม่น่าจะนอนเป็นผักตลอดอ่ะ จริงๆแล้วพระเอกนี่ก็นิ่งมากเลยนะยังแบบนิ่ง แบบให้คนอื่นเขาต่อยให้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้แต่แม่งพอโดนพูดไปถึงเรื่องซูโฮอย่างเงี้ยโอ้โหขึ้นเลยนะ ขึ้นเลย ว่าพระเอกแสดงเรื่องนี้แม่งน่าจะแบบ เครียดนะกับการรับบทเป็นชีอึนน่ะดูจากสายตาอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลามีซีนดราม่าซีนอารมณ์เนี่ย น้ำตาจะคลอตลอดเลยนะคนที่แสดงเป็นชีอึนน่ะเหมือนแบบ อารมณ์มันบิ้วมาส่งสัญญาณทางสายตาน้ำตาจะคลอเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลาเลย โอ้โหรับบทหนักนะเนี่ยเรื่องนี้แสดงยาก มิสติกบอกรอดูกลุ่มเพื่อนใหม่น่าสนใจนะน่าจะเป็นตัวละครหลักในเรื่องนะถ้าดูจาก intro จะเห็นไอ้ตัวละคร อย่างโกทักมากับไอ้บาคูด้วยนะครับในกลุ่มนะมันก็เหมือนจะ spoil มาอยู่แล้วนะในช่วง intro ตอนเริ่มเนาะ ถ้าสังเกตอะนะ ใช่ไหม เดี๋ยวขอย้อนไปดูน่าจะใช่แหละโกทักกับบาคูนะ4คนนี่มันยืนอยู่ ใช่แหละใช่ใช่ที่มันยืนกอดคอกัน4คนน่ะ จะมีโกทักกับบาคูนี่แหละมาอยู่ในร่วมแก๊งด้วยนี่ก็เท่ากับว่า คล้ายซีซั่นเดิมเป๊ะเลยที่ตอน2พระเอกจะได้เพื่อนนะ เริ่มเปิดใจกับเพื่อนๆในห้องหรือว่าในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมในซีซั่นแรกก็ประมาณตอน2นี่แหละ ที่ไปเจอกับซอกแดจำได้เลยมันก็ได้เพื่อนใหม่อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆเลยเนาะเส้นเรื่องคล้ายๆกัน ภาคนี้คนละแบบกับภาคแรกภาคนี้ตีกันเยอะเหรอ อ๋อมันเน้นแนวนักเลงกันใช่ไหม ก็ตอนนี้ก็มีตีกันเลยนะ ออกแนวโฟคิงอย่างงี้ใช่ไหม แต่ก็สู้สนุกกว่านะกว่าของไทยทำนะเขาทำถึงดีอะมุมกล้องมุมอะไรอย่างเงี้ยให้ลมเหมือนพวกการ์ตูน มังงะตีกันนะนักเลงมังงะ มิสติกบอกมันร้ายแบบปากดีเฉยๆไม่ได้เลวมากเหรอ หมายถึงใครเนี่ย หมายถึงไอ้เชียวมานเหรอก็เลวอยู่นะผมว่าเลวอยู่นะ ไอ้ห่าทำธุรกิจมืดขโมย มือถือเขาแล้วก็แบบกดขี่นักเรียนแบบ จุงแทนะ ถ้าไม่มีบาคูมันก็คงเหิมเกริมอ่ะอันนี้โดนบาคูแบบสั่งอะไรไว้ ไอ้บาคูนี่น่าจะมีบารมีในโรงเรียนเยอะมากเลยจากที่ดูมา2ตอนนะเหมือนแบบห้ามนักเรียนตีกันอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ด้วย ทุกคนฟังหมดเลยนะครับ สหพันธ์ เถียงค่ะชีอึนพัฒนาค่ะเป็นซอมบี้หนักกว่าเดิมเหรอ <laughs> อ๋อนิ่งกว่าเดิมอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> จริงๆแม่งมันน่าจะแบบเนาะโดนแบบ ตัวร้ายแบบโอ้โหแบบต่อยอย่างงู้นอย่างงี้แม่งยอมให้ต่อยตั้งหลายหมัดมันน่าจะพัฒนาแบบหลบตั้งแต่แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยมึงยอมให้เขาต่อยต้องแบบปากแตกอ่ะโอ้โห แบบมันเสียเชิงเป็นพระเอกไปหน่อยมันผ่านเหตุการณ์ในซีซั่นแรกมาแล้วอ่ะ มันน่าจะพัฒนาบ้างในเรื่องของฝีมือการต่อยตี นึกถึงไอ้นี่เลยว่ะ โตเกียวรีเวนเจอร์ทาเคมิจิ สวัสดีคุณสุธาสินีไม่เห็นคลิปวิดีโอที่ reaction จุนจิอิโต้ไม่ได้ทำเลยครับผมเรื่องนี้ผมไม่ได้ดูครับ เรื่องไหนอะครับชื่อเรื่องอะไร อ๋อการ์ตูนจุนจิอิโต้เหมือนจะเคยทำแต่ผมน่าจะลบไปแล้วมั้งผมลบคลิป reaction ไปหมดเลยอะ ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่คลิปมันปลิวอะผมกลัวว่าจะโดนเพิ่มก็เลยลบไปเลย ช่วงหลังผมก็ไม่ได้เอาโล่สะท้อนแล้วไง พอเอาโล่สะท้อนภาพแล้วมันขึ้นติดลิขสิทธิ์บินเลยนะ อันตรายผมก็เลยเอาออกไปนะครับ พี่ได้อ่านการ์ตูนไหม ไม่ได้อ่านเลยครับคุณกรวินครับไม่ได้อ่านการ์ตูนเลยผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องการ์ตูนเป็นยังไงบทเป็นยังไงนะแต่ก็เห็นในคนในกลุ่มไลน์ ก็มีบ่นๆกันบ้างว่า เปลี่ยนค่อนข้างเยอะหรือว่าคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ย้อนหลังเขาก็บอกว่า Weak Hero ในซีรีส์เนี่ยเปลี่ยนบทจากมังฮวาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะใครที่อ่านมาก่อนผมก็เข้าใจนะ ว่าอาจจะไม่ค่อยพอใจหรือว่าอาจจะ drop จากการ์ตูนนะครับเพราะว่ามันก็มีมาตรฐานอยู่แล้วถ้าใครอ่านก่อน ผมว่าในตอนนี้ประเด็นที่น่าสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแล้วในตอนแรกทำไมชเวโยมานไม่กล้าเล่นพระเอกมันไปสืบเรื่องของพระเอกมา ข่าวลือพระเอกนี่ทำร้าย คนที่โรงเรียนเก่าจนสาหัสไม่มีโรงเรียนไหนรับมันก็เลยกลัวพระเอกอะไรอย่างนี้นะได้แค่ต่อยแล้วก็กลัวไปด้วยต่อยแล้วก็กลัวไปด้วย สวัสดีแอดมินท้องฟ้าครับผม พี่เคยดูจุนจิเวอร์ชัน2023 react เก่าใช่ไหมอ๋อ Blue Lock ซีซั่น1ก็ลบใช่ครับลบหมดเลยครับลบหมดทั้งแผงเลยครับ ผมว่าผมกลัวจะโดนย้อนเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตโล่ตัวเองมันสะท้อนอีกแล้วว่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งเอาโล่สะท้อนแค่โล่เดียวมันก็ไม่ถึงกับจงใจมั้งตอนนั้นผมสะท้อนสัก2โล่เต็มๆเลยไง ไม่เป็นไรหรอก มิสติกบอกอยากให้มีฝึกซ้อมการต่อสู้บ้างไหนๆพี่ก็มีเรื่องบ่อยขนาดนี้เนาะ <laughs> ชีอึนเหรอ น่าจะซ้อมบ้างเนาะมันก็จะมีช่วงซีซั่นแรกที่ซูโฮเหมือนจะฝึกพละกำลังให้ชีอึนนะแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้สนใจที่จะฝึกอะไรมากมาย ไม่มีเลยแหละไม่ได้สนใจเลยแหละ สนใจแต่ทฤษฎีเรียนอย่างเดียวเลยจริงๆพ่อก็เป็นนักกีฬาด้วยนะ พ่อแม่งน่าจะ train ให้ลูกหน่อยนะครับ สำหรับชีอึนนะ ชีอึนนี่ไม่ค่อยมีอะไรว่ะบทมันไม่คล้ายๆเดิมไปหน่อยเสียดายต้องมารอรู้แล้วแหละว่า ตัวแปรพวกเพื่อนๆใหม่จะทำให้ชีอึนมันพัฒนาไปทางไหนบ้างนะครับ ขอให้มันพัฒนาหน่อยถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ดูแบบซื่อๆไปหน่อย พี่รู้จักยูทูบเบอร์คนไหนบ้างเหรอครับโอ้โหไม่รู้จักสักคนเลยแต่ถ้าเอาแบบรู้จักแบบ คุยกันบ้างก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้สนิทอะไรมากมายครับผม ไม่ได้ไปไหนผมอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้ไปเจอใครเลยไม่รู้จักใครครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้นะครับผมอาจจะดูช้าหน่อยนะไปวันละตอนเพราะว่า ไม่ใช่อะไรอ่ะเพราะว่าเก็บเอาไว้ดูเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรดูเลยเดี๋ยวจะได้ไลฟ์ทุกวันได้มาทักทายเพื่อนๆหน่อย ถ้าจะดูรวดเดียวเดี๋ยวมันจบไปช่วงนี้ไม่มีสตรีมมิ่งเลยก็เอาวันละตอนแล้วกันไม่รีบไม่ร้อนนะครับจริงๆอ่ะใจจริงอ่ะอยากดูต่อมาก อยากดูต่อมากแต่ว่า พักผ่อนก่อนแล้วกันไม่รีบไม่รีบเหลืออีก6ตอนก็6วันนะถ้าวันละตอนใช่ไหม จะได้มาคุยบ่อยๆใครว่างๆก็เข้ามาได้นะครับผมเวลาผมจะไลฟ์เนี่ยผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์นะครับว่าผมจะดูกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาที่กลุ่มไลน์ได้ใครยังไม่ได้เข้านะครับเผื่อมีโอกาสได้เข้ามาคุยกันแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างนี้นะครับขำๆนะ โอเคในอนาคตก็ไม่แน่ผมอาจจะเปลี่ยนจากการรีวิว ในช่องคอเป็นหนังมาช่องนี้แล้วนะ พวกหนังโรงอะไรเงี้ยผมขี้เกียจตัดคลิปว่ะมาคุยกับเพื่อนๆบ้างดีกว่าอาจจะสนุก ยังคิดๆอยู่ดีว่าจะไลฟ์ในช่องคอเป็นหนังเลยหรือว่าไลฟ์ที่นี่ดีอะไรเงี้ยคิดๆอยู่นะ ไลฟ์ที่นี่แม่งคนก็ไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่ว่ะคนไม่ค่อยเห็น ไลฟ์คอเป็นหนังก็น่าจะคนไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ก็น่าจะเยอะกว่านี้นะ คิดๆอยู่ สวัสดีคุณพีระมิดครับนางเอกซีซั่น2หายไปไหนไม่เห็นโผล่มาเลยเหรอผมดูแค่ถึงตอน2นะตอนนี้ผมไม่รู้อ่ะแต่ถ้าดูจากบทบาทแล้วก็ นะย้ายเมืองมาแล้วไงไม่ได้ตามพระเอกมาก็คงจะหมดบทแต่เพียงเท่านั้นนะ แต่จริงๆแล้วพระเอกก็ไปเยี่ยมซูโฮก็น่าจะเจอบ้างเนาะที่จริงนะครับ พี่ฟิวติดไฟข้างหลังหรือคะสวยดีไม่ได้ติดไฟครับเปิดเป็นเครื่อง LED เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ LED ตัวน้อยๆมันก็แสงสว่างเยอะดีนะ นี่ครับ <laughs> แค่นี้เอง ก็ทำให้ดูมันมีสีสันมากขึ้นหน่อย จากที่มันทื่อๆเนาะ ใส่ให้มันดูแบบสวยๆขึ้นบ้างนะครับไม่รกตาเนาะแต่วันนี้ผมใส่เสื้อโทนนี้มันก็เลยแบบตัดๆกันหน่อยนะสี จุนจิไม่ได้ให้คะแนนแบบโดยรวมแยกตอน ชอบดูพี่ฟิวแต่งตรีมข้างหลังเหรอโอ้โหล้นแล้วเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเลยนะข้างหลังนะครับมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เลอะมากเลยครับ เลอะจัดเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะที่เข้ามาคุยนะ ยังไงก็ฝันดีนะครับเจอกัน สมาชิกมังงะนี่ดูจบหรือยังครับเรื่องนี้ดูจบไปแล้วใช่ไหมครับผมมาดูทีหลังนะยังไงก็เข้ามาคุยบ่อยๆนะถ้าว่างๆ ผมก็ดูตามเพื่อนๆในกลุ่มไลน์เลยเรื่องนี้นะฮะเห็นว่าดีกันดีก็ดูกันเลย พี่ลองเล่น Roblox ไหมโอ้โหไม่แนวเลยครับไม่เคยเล่นด้วยครับแต่เคยได้ยินนะไม่เคยเล่นนะ เกมผมไม่มีเวลาเล่นแล้วอะ วันๆก็หมดอย่างเร็วเลยไม่ได้เล่นแล้วเกม พีระมิดบอกว่ายังไม่หายสะใจเลยครับฉากที่พระเอก ล้างแค้นทุกคนซีซั่น1เหรอตอน8อัศยับแล้วก็โดนย้ายโรงเรียนอะนะ <laughs> พระเอกปีแตก โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ